500 บาท อะไรโอ้ย ผมบอกเลยทุกคนเนี่ยหิวแน่นอน1,000,000%
สวัสดีค่ะคุณว่า
สวัสดีนึง รบกวนหน่อยนะเจ๊นะ
ค่ะ
รู้ว่าเจ๊ดังมากเจ๊โด่งดังเจ๊มีชื่อเสียงเจ๊ popular เจ๊เป็นหัวขบวนนะเจ๊เป็นหัวซอยที่นี่มี character ไม่เหมือนชาวบ้านเลย นะอะไรบ้างครับถ้ามากินที่นี่แล้วไม่เหมือนชาวบ้าน
เออข้าวเติมฟรี
อะไร
ข้าวเติมฟรี
ยุคนี้นะคุณผู้ชมข้าวฟรีอะไรฟรีฮะ
แล้วก็เส้นเติมฟรี
เส้นเติมฟรีจริงหรือเปล่า
จริงค่ะเฉพาะที่ร้านนี่เนี่ย50
นี่
บาท
จริงเหรอ
พอข้าวเราจะเป็นเส้น
อันนี้ของจริงนะ
อันนี้ของจริง
เอาแคปหน้าจอไว้เร็วเดี๋ยวมาแล้วจะได้กินแบบนี้อันนี้คือถูกนะ
50 บาทแล้วน้ำพะโล้ไม่พอก็มาตักเอาเองลูกค้า
50 บาท ค่ะ
ลูกค้าตักเอง
ยุคนี้นะ
ได้
นี่ไม่ไหวแล้วนะสิ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือ ขาของเขาเนี่ยนะฮะพิถีพิถันแล้วทุกคนจะได้ขาเหมือนกันหมดเลยอ่ะนี่ไงคือจุดที่แตกต่างบางคนเอาทั้งขาบางคนอะไรก็เอาบางคนหมูสามชั้นก็เอา
ครับ ใช่
แต่เจ๊เอาเฉพาะขาหลัง
เฉพาะเส้นขาหลัง
ทุกคนที่มาเนี่ยจะได้ลักษณะเหมือนกันหมดเลย
ก็ถ้าเป็นเซตนะคะ
อ่ะถ้าขาอย่างเงี้ยยกอย่างเงี้ยเท่าไหร่กี่บาทถ้าขานี้
ถ้าอย่างนี้ 350
350
แต่เจ้พรควรแนะนำให้เอา500 ได้น้ำพะโล้
นี่คือชุด 500เริ่มต้นจากขาหลัง
สอง
คากิ2นะ
ขาตักสอง
คากิ2เนี่ยใครที่ชอบคากิเดี๋ยวคุณเอ้ยผมว่าไม่กล้าไปแตะของเขาเลยเพราะมันจะยุ่ยอะฮะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะด่าเอาและไอ้ตรงนี้ก็หัวเข่าอีก2เม็ดเสร็จน้ำพะโล้อีก2ถุงถ้าเฉลี่ยกันไปนะอันละ100เดียวเองเนาะนะผมแนะนำว่ายังไงคุณต้องซื้อ500นะก่อนที่เราจะมารุมมาตุ้มกันต้องบอกก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนถ้าจะมา
ทางออกด้านหลังป้ายโรงพยาบาลเลิศศิลป์ซอยสีเวียง
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเจ๊
6 โมงเช้าค่ะปิดบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
อย่ามานะ4 โมงนะวันนี้ขอบคุณเจ๊พรเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวผมจะไปแอบนั่งข้างๆร้านทานต่อนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเชิญนะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับ นี่ถ้าใครชอบเนื้อเนื้อก็เป็นเนื้อ อร่อยมาก มีเกี๊ยมฉ่ายดองด้วย ใครที่ไม่กลัวอ้วนเชิญนะครับหนัง คุณผู้ชมฟินมาก ถ้าอยากจะเลิกเป็นพิธีกรมาขาย ขาหมูกับเขามั่งฟินเวอร์อร่อยแบบนี้ต้องอร่อยมงลงครับ โอ้โหไม่อร่อยได้ไงอ่ะ
อันนี้ค่ะเก็บ70
โอ้ย70 บาทมาเพิ่มอีกแล้วคุณผู้ชม ใส่พริกดองนิดนึงมา ตะบะแตกแล้วคืนนี้ นุ่มในปากมาก มันต้องเคี้ยวเลยอ่ะ ใครที่ชอบคากินะนี่มาดู เนี่ย คุณผู้ชมถ้าดูผิวเผินมันธรรมดาใช่ไหม แต่นี่มันคือคากินะ อุ้งเท้าอ่ะ คุณผู้ชม หายวับไปกับตา ใส่กระเทียมนิดนึง ใส่พริกดองหน่อย อร่อยมาก มาดูเป็ดแกนิดนึง หอมมาก หอมอร่อยนุ่ม ที่สุดอะ บอกได้เลยนะครับถ้าใครได้กินแล้วมีความสุขมากฟินมาก500 บาท อร่อยอะ อะไรก็อร่อยไปหมด วันนี้จะลาจากกันด้วยภาพอันแสนโหดนิดนึงนะภาพอันแสนโหดนิดนึง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ให้พื้น
นะคุณผู้ชมนะฮะภาพขาหมูภาพก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะแล้วก็บะหมี่ขาหมูขาหมูคาจากอะไรทุกอย่างมันน่ากินขนาดนี้ ไหวไหมคืนนี้หิวไหมครับถ้าหิวอดทนหน่อยนะครับ